สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะวันนี้ท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 02 338 3834-6 นะคะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์สมบัติวงศ์กำแหงค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะมาแทนอาจารย์ประเมศนะคะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าพร้อมที่จะตอบกฎหมายในทุกเรื่องเลยนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่มีประเด็นคับอกคับใจโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายโทรเข้ามานะคะตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะคะอันไหนที่ตอบได้ก็ตอบอันไหนที่มีบางอันที่ตอบไม่ได้เดี๋ยวให้อาจารย์ตอบแล้วก็ให้อาจารย์ไปหาข้อมูลมาตอบให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ ครับ ตอบไม่ได้ก็ตอบ จริงๆแล้วต้องเรียนท่านผู้ชมว่า วิทยากรที่มาประจำในรายการของเรานะครับ สามารถตอบปัญหากฎหมายให้ท่านได้ทุกเรื่องนะครับ เรื่องที่เจาะลึกเข้าไปในเชิงปฏิบัติได้ทันทีก็จะดำเนินการได้
อืม
ก็เรื่องที่เป็นแนวทางเบื้องต้น มีข้อกฎหมายเบื้องต้น
ค่ะ
อาจจะแนะนำให้ท่านไปติดต่อหน่วยงานองค์กรเพื่อดำเนินการต่อ
อืม
ก็เรียกว่าจะได้ข้อมูลและสามารถปฏิบัติได้
ค่ะ
ในระดับหนึ่ง
ใช่บางคนคือเอ๊ะตกลงพอเกิดเรื่องเกิดขึ้นไม่รู้จะไปทางไหนก่อนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ว่าเอ๊ะเราจะต้องไปตรงกรมนี้หน่วยงานนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน
นะครับ ใช่ ครับ ครับ ก็อันนี้ก็คล้ายๆกับยาสามัญประจำบ้านนะครับ
อืม
ปวดหัวตัวร้อนมาเอาไปก่อน
ค่ะใช่
ทานได้ก่อนแก้ปัญหาได้ก่อน
แก้ได้ก่อนแต่
แต่พอจะลงลึกจริงๆนะครับ
อืม
เรื่องกฎหมายเรื่องการพิสูจน์ว่าใครผิดใครไม่ผิดเรื่องรายละเอียดของกฎหมายต่างๆเนี่ย
อืมค่ะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่ากฎหมายในประเทศไทยมีเป็นหมื่นๆฉบับนะครับ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้น
นะคะ
ของท่านไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไหนอย่างไร
อืม
อาจจะต้องไปดูว่ากฎหมายที่ลึกจริงๆ ที่คมจริงๆ
ค่ะ
ที่ชัดจริงๆเนี่ยมันจะต้องไปที่ไหน
<laughs> เหมือนช่องเรา
ใช่ถูกต้องเลย
<laughs> นะคะ
แล้วก็ไปหาทนายความหาผู้รู้
อืม
จะได้เจาะลงรายละเอียด
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องที่วิทยากรเราคุยกับท่านเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ท่านสามารถปฏิบัติได้เบื้องต้นแต่เมื่อจะไปใช้จริงๆรวบรวมพยานหลักฐานแล้วไปพบกับทนายความ
อืม ค่ะ
ทนายความจะลงรายละเอียดครับ
อืม ใช
ไปต่รวจสถานที่เกิดเหตุไปดูพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารต่างๆเอารวบรวมเพื่อพิสูจน์ให้ได้อย่างที่กฎหมายต้องการ
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าอย่างเรานี้เราไม่มีหน้าตักเราไม่มีเลยนะเอกสารหลักฐานที่ท่านผู้ชมโทรเข้ามาพูดคุยกันแต่ว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งด้วยนะคะอย่างวันนี้สิ่งที่เราจะพูดกันเป็นปัญหา
ใช่ครับใช่ ครับครับ ก็ คือเรื่องอะไร
เตือนภัยเป็นความประมาทเป็นความเลินเล่อ
ครับ อืม
ของผู้ปกครองนะดิฉันว่ามันเป็นเรื่องของเด็ก3 ขวบค่ะ
โอ้โดยเฉพาะเด็กเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆเนี่ยโดยหลักก็คือเขาไม่สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้100%
เป็นเด็กเล็กๆอืม ใช่
จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองผู้ดูแล
นะคะ อืมอืม ใช่ค่ะ
นะครับ คุณพ่อคุณแม่
อืมอืมอืม
โดยกฎหมายก็ถือว่าคุณพ่อคุณแม่นี่มีหน้าที่ต้องนะฮะ
ค่ะ
ต้องดูแลเด็ก
อื ม
ต้องปกป้องเด็ก
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่กำหนดถิ่นที่อยู่อาศัยให้เด็กอยู่ตรงไหนมีสิทธิ์ที่จะอบรมเลี้ยงดู
อืม ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะให้เด็กใช้นามสกุลอะไรต่างๆและการเลี้ยงดูเขาไม่ใช่เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลย
อื มๆๆอืม ค่ะ อืมๆๆค่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้ ว่ากันแบบส่งๆอย่างนี้ก็ไม่ได้
คือ ต้องดูแลตลอดเลยคือถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยอย่างเด็กที่อายุเท่าไหร่คะถึงถือว่าบรรลุนิติภาวะอย่างเด็ก3ขวบนี่ยังถือว่าเราต้องดูแลอยู่
ดูแลตลอด ไม่ละครับ บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายก็คือต้อง20 ปีอันนี้มาตรฐานทั่วไป
อื มค่ะ
สำหรับเด็กที่ไปแต่งงานอายุ17ที่ศาลอนุญาตให้แต่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืมๆๆค่ะอืม
ก็จะบรรลุนิติภาวะได้ตอนอายุ17 โดยหลักก็คือ20
ค่ะ
ปี
อืมแล้วอย่างเด็กที่อายุ3ขวบเองเรียกว่ายังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เลยนะคะ
ครับ เด็กเล็กๆเลย
แล้วก็เด็กเหล่านี้แหละชอบไปเที่ยวเล่นซุกซนบ้าง
อืม
นะอาจจะแบบว่าผู้ปกครองไม่ได้ดูแลตามตลอด24ชั่วโมง
ครับ ครับ
เลยเกิดเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะอาจารย์
ทีนี้เวลาดูแลก็ต้องดูแลอย่างมาตรฐานของคนทั่วไปที่ต้องดูแลบุตรนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่ในบ้านเลี้ยงดูเขาเรียบร้อยอยู่ในรั้วรอบขอบชิดเขาก็อาจจะเดินเหินไปไหนบ้างก็เลี้ยงดูคือดูนี่ไม่ใช่มาดูตลอด24 ชั่วโมง
อืมๆๆ อืม ไม่ใช่ว่าไปเดินตามเขาเขาเดินตรงไหนต้องเดินตามอืมนะคะ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แต่ว่า จัดให้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม
อืม
ดูแลในสถานที่ที่ควรที่จะให้เขา
ค่ะ อืม
ได้พักได้ผ่อนได้อยู่ตรงนั้นแต่นี้มันก็อาจจะห้ามไม่ได้ว่า
ค่ะ อืมๆ
ความซุกซนของเด็ก
ค่ะ
หรือว่าเด็กเองเนี่ย สามารถเดินได้เคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นจังหวะที่เคลื่อนที่ไปอะไรไปเนี่ย
อือๆๆ ค่ะ
อาจจะเล็ดลอดหูลอดตาไปบ้างก็ดูตามเหตุตามผลว่าได้ดูแลครบถ้วนสมบูรณ์
อื ม
100% หรือยัง
อืมๆๆแล้วอย่างกรณีที่เกิดขึ้นล่ะคะตาม
ครับเป็นยังไงครับ
ที่ว่าเด็ก3ขวบเนี่ยคุณปู่พาไปซื้อเงาะ
คุณปู่พาไปซื้อเงาะเดินออกจากนอกบ้านไปแล้วโอเค
นะคะ เดินออกนอกบ้านไปแล้วแล้วปรากฏว่าเด็กหายไปตอนไหนไม่รู้คุณปู่พยายามตามหาปรากฏว่าพอตามหาไปแล้วไม่เจอหลานค่ะผ่านไป 6ชั่วโมงก็ยังไม่เจอหลานแต่
อืมอืม อืม ครับ คุณปู่อายุเท่าไหร่
คุณปู่แก่แล้วค่ะประมาณ60-70แล้ว
60-70แล้ว
อืมนะคะสรุปว่าตามหา6ชั่วโมงไม่เจอหลาน
ออกจากบ้านไปไกลไหม
ไม่ไกลอยู่บริเวณบ้านค่ะ
อย่างเงี้ย อยู่บริเวณบ้านเพราะฉะนั้นคุณปู่อายุ60-70จูงเด็กหลานอายุ3
อืม ค่ะ
ขวบออกไปหน้าบ้านบริเวณบ้าน
อืม
อันนี้ก็ถือว่าปกติ
อืมใช
เป็นมาตรฐานที่ทำได้
่ อืมนะคะ
นี่จังหวะที่จูงออกไปเดินออกไปแล้วไปซื้อของซื้ออะไรกลับมา
อืม
หลานหายไปเนี่ย
หลายหายไปแต่ว่าคุณปู่คนนี้เขาก็พยายามไปหาหลานแต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอค่ะอาจารย์นะคะจนสุดท้ายไปเจอว่าหลานตัวเองเนี่ยนอนตายอยู่ในรถ
ตรงเนี้ย ก็ ครับ โอ้โห
อืมนะคะโดยที่ไม่รู้สาเหตุด้วยว่ารถคันนั้นเจ้าของเขาบอกว่าเขาล็อกไว้ไม่มีทางที่เด็กจะปีนเข้าไปในรถได้และเป็นรถเก๋งด้วย
ครับ รถใคร
อืมนะคะ
รถของบ้านของญาติทั้งที่เด็กอยู่หรือเป็นรถของคนอื่นที่มาจอดในบริเวณใกล้เคียง
อืม
แล้วเด็กก็ซุกซน
ค่ะ
ที่บ้านเคยมีรถก็เลยเปิดประตูรถได้เข้าไปหรือว่าลืมปิดประตูเด็กก็ปีนเข้าไปเล่นแล้วเจ้าของมาก็มาล็อกประตู
อืม อืม ค่ะ
จังหวะนี้อาจจะต้องดูทั้งหมดนะครับ
อืมๆๆ
คือ โดยกฎหมายถ้าบอกว่ามีการเสียชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
คำถามก็คือเสียจากอะไร
อะไรอืม
ใครประมาท
อื
ใครทำ
ม
ใครตั้งใจนะครับ
ค่ะอืม
เรียกว่าเบื้องต้นอาจจะต้องดูเจตนาก่อน
ค่ะ
เจตนาก็คือกระทำโดยประสงค์ต่อผลอันนี้ตั้งใจทำหรือเล็งเห็นผล
อืม อืมค่ะ
เห็นเด็กเข้าไปในรถแล้วฉันปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็ไม่เปิดเลย
อา ค่ะอันนี้เจตนาแน่ๆ
แล้วบอกไม่ได้เจตนาฆ่าแต่ว่าถ้าเด็กอยู่ในนั้นเนี่ยเกิน
อื ม
30-40 นาทีนี่ตามข่าวมาแต่บอก 30 นาทีนี่มีปัญหาได้
ใช่นะคะ ใช่ใช่อาจจะเสียชีวิตได้
ทีนี้เขาอยู่ถึงหลายๆชั่วโมง 4-5-6 ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ไม่รู้อย่างเนี้ยอาจจะบอกว่าตั้งใจฆ่าโดยเล็งเห็นผลก็ได้
อืมๆ อืม ค่ะ อื
นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย
ม ค่ะ
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครตั้งใจที่ไปฆ่าเด็กหรอกครับ
อื มๆๆ
ประเด็นก็คือว่าตกลงแล้ว
ค่ะ
มีใครประมาทเลินเล่อ
อืม
อย่างไรหรือไม่ นั้นจะประมาทเลินเล่อหรือไม่ก็คือว่าเวลาจอดรถปิดประตูล็อกไว้ไหมหรือว่าพอเดินกลับมาจะปิดประตูรถงับอีกทีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้องตรวจตาต้องดูในรถหรือไม่อย่างไรหรือปกติทั่วไปคนทั่วไปก็ไม่มีใครดูหรอกแล้วเด็กเข้าไปก็อาจจะไปหลับไปอะไร
ค่ะ มีคนกดเซ็นทรัลล็อกแล้วก็เดินไปเลย
นับภาษาอะไรกับเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคือ
เออ ค่ะ
เด็กที่อยู่ในรถ
อืม
Fortuner แล้วไปนอนเบาะหลัง
อืม ค่ะ
แล้วคนร้ายขับรถไปเห็นไหมฮะ
อาคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกนอนอยู่ข้างหลัง
สุดท้ายไปโน้นออกจากกรุงเทพวิ่งไปยันสระบุรีแล้วยัง
อืม
ไปเจอตัวช่วยเด็กออกมาได้
ใช่อันนี้เป็นเรื่องโชคดี
นี่ไงเพราะฉะนั้นมาตรฐานทั่วไปอาจจะไม่รู้หรอกครับ
นะคะ อืม
ว่าใครจะเข้ามาอยู่ในรถอ่ะ
อืมๆ
รถเราไม่ได้ให้ใครเข้าไปถึงเวลาเราจะมาปิดรถเราก็ล็อกไป
อืม คือถ้าแต่ว่าถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของรถไม่มีความผิดใช่ไหมคะถ้าเกิดกรณีนี้เกิดขึ้น
ทั้งหมดต้องดูที่ข้อเท็จจริงครับว่า
อืม
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนละมีคนตาย
อืม
ตำรวจก็ต้องไปสอบสวนว่ามีใครกระทำให้ตายไหม
ค่ะ อื
มีใครประมาทเป็นเหตุให้เด็กตายไหม
ม ค่ะ
ถ้ามีจะต้องรับผิดในการที่ตัวเองประมาทเลินเล่อ
อืม
หรือตั้งใจให้เขาตายหรือไม่อย่างไรนะครับ
อืมนะคะ
แต่ถ้าไม่ได้กระทำเลยตรวจสอบดูแล้วทุกคนก็เป็นมาตรฐานปกติหมด
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องความซุกซนของเด็กเองที่เข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะเข้าไปแล้วทุกคนก็ไม่รู้
อืมๆ อืม ค่ะ
ถามว่าถ้ารู้ว่าเด็กอยู่ในรถ
อืม
แล้วเราไปปิดประตูเนี่ย
จะทำหรือเปล่าอืม
ปิดลงไหมถูกไหมฮะแล้วพอปิดลงไปเสร็จอ้าวเด็กอยู่ในรถหรือว่าได้ยินเสียงเด็กร้องเราก็
ค่ะอืม ค่ะ ก็ต้องรีบไปเปิด
ต้องกลับมาช่วยเด็กออกมา
อืมนะคะต้องอยู่ที่เจตนา
อันนี้ก็คือเจ้าของรถ
อืม
ตัวคุณปู่เองที่พาเด็กออกไปเดินเนี่ยเมื่อเด็กหายถามว่าทำอะไรทิ้งไปเลยป่ะ
ค่ะ อืม ไม่ได้ทิ้ง
หรือปู่จูงเข้าไปแล้วไปล็อกประตู
อืม
ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าทั้งหมดอยู่ที่พยานหลักฐาน
อืมค่ะ
เสร็จแล้วการที่พยายาม
อืมๆ
ไปเรียกร้องให้คนนั้นมาช่วยมาหามาค้น
ค่ะ อืมๆ
แล้วก็หาไม่เจอสักทีจนในที่สุดเพิ่งมาเปิดรถหลังจากที่เวลามันสายเกินไปละนะครับไม่สามารถช่วยเด็กได้เด็กเสียชีวิตอย่างนี้ก็ดูที่ข้อเท็จจริงว่า
อืม ค่ะ อืมๆๆค่ะ อืมๆนะคะ
ถ้ามีการกระทำต้องรับถ้าไม่มี
อืมนะ
ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
คราวของเด็กเอง
นะทั้งหมดก็เป็นการเตือนภัยแล้วกันนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะคะเดี๋ยวเราค้างประเด็นนี้ไว้พอดีมีสายจากทางบ้านเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณตู่อิฟนะคะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะปรึกษาเรื่องที่ดินนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ปรึกษาเรื่องว่าพ่อเขามีที่ดินอยู่นะคะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้โอนให้ใครเลยอะค่ะ
ครับพ่อยังอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังอยู่ค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนี้พ่อเขาแต่งงานใหม่แล้วค่ะ
พ่อแต่งงานใหม่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เลิกกับแม่เราเลยหรือเปล่า
ไม่แม่เขาเสียไปตั้งนานแล้วค่ะประมาณ 8-9 ปีใช่ค่ะ
อ๋อแม่เสียแล้ว นะครับ พ่อไปแต่งงานใหม่จดทะเบียนกับภรรยาคนใหม่ไหม
ค่ะ
ไม่แน่ใจอะค่ะ
ไม่แน่ใจเอาละคือ
ไม่แน่ใจแต่ทีนี้ว่าที่
แล้วเขามีลูกเพิ่มไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแต่มีติดจากภรรยาเก่าเข้ามา
ครับ
อืม
ก็ลูกติดจากภรรยาเก่าก็ไม่ใช่ลูกคุณพ่อวันนั้นก็ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นทายาท
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เว้นแต่
อืม
ค่ะ
คุณพ่อไปจดทะเบียนรับรองบุตรหรือรับเป็นบุตรบุญธรรมอะไรพวกนั้น
ค่ะ
ก็อาจจะมีสิทธิ์ถ้าคุณพ่อไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ ลูกเขาโตแล้ว
คุณพ่อไม่ได้ทำอะไรเลยก็แปลว่าลูกของภรรยาคนใหม่ไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินในมรดกของคุณพ่อ
อืม
ตัวภรรยาคนใหม่
อ๋อค่ะอาจารย์
นะครับภรรยาคนใหม่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ค่ะ
ก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่มายุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของคุณพ่อ
อืม
นะครับ
คือตอนเนี้ยค่ะอาจารย์คือแบบคือพ่อนะเขาจะขอที่ดินให้ภรรยาใหม่เขาอะค่ะ
ครับ
จะได้ไหมคะ
พ่อจะขอที่ดินให้ภรรยาใหม่เขาถ้าที่ดินแปลงนั้นเป็น
ค่ะคือขอแบ่ง
ถ้าที่ดินแปลงนั้นเป็นชื่อของคุณพ่อ
ค่ะ
และคุณพ่อยังไม่ได้ยกให้ใครเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้
ใช่ค่ะ
คุณพ่อจะไปยกให้ใครทำได้หมดยกให้ทั้งแปลงเลยก็ได้แบ่งบางส่วนก็ได้คุณพ่อเซ็น
อืม ค่ะ
อืม
เองทำเองรังวัดเองทำได้หมดครับ
คือไม่ต้องให้ลูกรับทราบเลยได้ใช่ไหมคะ
โดยกฎหมายไม่ต้องขอ โดยกฎหมายไม่ต้องขอใครแล้วครับเพราะถือว่าภรรยาเสียชีวิตไปแล้วก็เป็นทรัพย์ของตัวคุณพ่อคนเดียว
อืมค่ะ
อืม
แล้วลูกเนี่ย
อืม
อืม
ยังไม่ได้รับโอน
ค่ะ
พ่อยังอยู่ยังไม่เป็นมรดกก็ถือว่าเป็นของคุณพ่ออยู่ดีครับ
ใช่
อืม
ยกให้ใครได้ทั้งนั้น
อืมนะคะ
อันนี้ ถ้ากลัวว่าจะไม่ได้กลัวว่าจะเสียเปล่าไปกลัวว่าจะมีปัญหาก็คงคุยกับคุณพ่อให้ชัดเจนว่า
ค่ะ
ไอ้ทั้งหมดทรัพย์สินเนี่ยมันก็เป็นของคุณพ่อนั่นแหละแต่เวลาแบ่งจะดูแลเนี่ยอาจจะต้องคุยให้ชัด
คืออันเนี้ยคือที่เป็นสินสมรสของแม่เราไม่มีใช่ไหมคะอาจารย์
ที่เป็นสินสมรส
ค่ะ
คือหมายถึงว่า
ของแม่เรา คือวันนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าจะย้อนกลับไปถามหาส่วนแบ่ง คุณแม่เสียไปนานหรือยัง
9 ปีแล้วค่ะ
9 ปีแล้วก็เหมือนว่าทรัพย์ตัวนั้นนะครับ
9ปี ค่ะ
เมื่อคุณแม่เสียชีวิตมา
อืม
จริงโดยสิทธิ์เนี่ยคือมรดก ของคุณแม่เนี่ยมันก็คือสินสมรสครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ต้องย้อนกลับไปดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เกิดขึ้นหลังจากจดทะเบียนสมรสระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่ ถือว่าคุณแม่มีครึ่งหนึ่ง
อืม
อีกครึ่งหนึ่งเป็นของคุณพ่อ
ค่ะ
ไอ้ส่วนครึ่งของคุณแม่เนี่ยถ้าคุณแม่ทำพินัยกรรมยกให้ใครก็จะไปตามนั้น
อืม
ถ้าคุณแม่ไม่ได้ทำพินัยกรรมยกให้ใคร
ค่ะ
มันก็จะย้อนกลับมาก็คือพ่อกับลูกทุกคนเนี่ย
อืมอืม
มีส่วนคนละเท่าๆกัน
ค่ะ
ถ้ามี 5 คนก็เอา 5 หาร
อ๋อ คือ
อื
อืม
ม
คือตอนนี้คือที่ทุกแปลงคือเป็นของเขาคือที่ชื่อพ่อหมดเลยอะค่ะตอนนี้
อ๋อเป็นชื่อพ่ออืม
ครับก็คือได้หลังจากแต่งงานกับแม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะคือทำมาหากินร่วมกัน
ต้องมาดูที่แต่ละแปลงนะครับ ที่แปลงไหนที่คุณพ่อได้มาก่อนอันนั้นคุณพ่อทำนิติกรรมได้เต็มที่ 100% ที่แปลงไหนที่ได้มาจากสมรสกับคุณแม่
ค่ะ อืม
ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งเอาไปจัดการมรดกก่อน
ค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งคุณพ่อทำได้
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ย วันนี้ ที่ดินทั้งหมดของคุณพ่อใครเป็นคนครอบครอง
อืมค่ะ
ใครครอบครองครับครับใช่
ตอนนี้เหรอคะ